แต่เขาพูดเขาน่าเชื่อถือนะแม่เวลาเขาพูดอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับจอหน่อยนะ ก็พูดเรื่องจริงไม่โกหกแล้วเราจะโกหกทำไมอ่ะ
อืม <laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงไก่เพราะก่อนมากินไก่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวรอแป๊บลูกสาวแม่ มาเม้นไม่ดีก็จับลงนรกนะช่องฉันน่ะช่องฉันก็มีเทพนะ
อืม
ไม่ได้นะเขาจับลงนรกเลยนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีเม้นถูกสิไม่ได้นะช่องฉันน่ะ
ฟันหน้าไปเที่ยวไหนคะ
ฟันหน้าเหรอ มันไม่ได้ไปเที่ยวมันหักตามสภาพ แต่อยู่ให้ถึงลูก
มึงก็ช่าง มึงก็ช่างจะสังเกตเนาะ
เอาสองดอกลูกสาวสองดอกคนละดอกสองคนสองดอกลูกสาว
ฟันหน้าไปเที่ยวไหน
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสองดอกลูกสาวแม่ คนละดอกสองคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณโอ้ยเจ๊ไก่มาแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
คริสต์มาสไง
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ช่องเขามีเทพจริง
เดี๋ยวรอแป๊บ รอแป๊บนะคะ
ดิฉันยังสู้ไม่ได้เลยช่องเขามีเทพจริงนะถ้าเทพเขาส่งเยอะเนี่ย
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ต่อให้คนดูเยอะก็ไม่มีใครสู้ได้นะช่องนี้ฉันน่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณสามลูกสาวคุณสามนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เขามีเทพ มีเทพจริงของเราไม่มี
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ คุณสามลูกสาวคุณสามนะคะ
<laughs> อย่าไปท้า อย่าไปท้าเขาช่องเขามีเทพ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะคุณสามคุณสามคุณสามขอบคุณค่ะส่งโดนัทเลยลูกสาวโดนัทโดนัท30แต้ม90จะส่งโดนัทส่งโดนัทต้องส่งโดนัท
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
คุณสาม ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคน
เขามีเทพ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ คนนี้ก็เป็นเทพของแม่
ทุกคน 16 นาที16 นาที
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
16 นาทีค่ะคะแนนคูณ 3ค่ะขอของขวัญสักชิ้นหนึ่งค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ของขวัญสักชิ้นหนึ่งเร็ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
เนี่ยไม่มีใครช่วยฉันเลยอ่ะดูสิดูช่องเขาสิ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่มีใครช่วยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เห็นปะล่ะ ไป1,300แล้ว ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วคูณ3ไม่ทันแล้ว
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะเขาเป็นเทพของแม่มานานแล้ว
ตามไม่ทันแล้วนะยุคนี้ฤาษีแต่งหญิงได้เหรอ
แต่งได้ถ้าพ่อมึงจะแต่งนะ แต่งได้หมดแหละถ้าพ่อมึงยังมีชีวิตอยู่อ่ะ แต่งได้หมดแหละมึงจับแม่มึงแต่งก็ได้แต่งเป็นผีแต่งเป็นหมาได้หมดแหละถ้าแม่มึงมีชีวิตอ่ะ <laughs> มึงไม่ต้องกลัว แต่ถ้าไม่มีชีวิตเป็นเท่ากระดูกแล้วแต่งไม่ได้นะ อะไรขำมาแล้ว ก็ล่า
คำที่มันบอกว่ามันตามไม่ทัน
มึงไม่ต้องมาตามชีวิตกูแล้ว ตามไม่ได้แล้ว
โอ้ยคำ ตามไม่ทัน
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ทำไมเขาถึงมองว่าแม่เป็นเหมือนฤาษีล่ะ
เราเคยใส่แต่งฤาษีไง แต่ก่อนขายของอยู่ไง
อืม อ๋อโอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์ก็หน้าจอหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
อืม ผู้ชายคุยอะไรกันอืม
ผู้ชายเหรอ เผลอๆใหญ่กว่าพ่อมึงอีก
แม่คิดยังไงกับการที่ สตางค์ไปศัลยกรรมมาคะ
เขามีเงินนะคะ
อืมแต่เขาว่าแม่เหมือนผู้ชายนะ
ก็ไม่ได้ว่าเขามีลูกกระตาโอ้ยแต่สตางค์เขาตัวใหญ่มาก เขาตัวใหญ่มากเลยจริงๆนะสตางค์ตัวใหญ่มาก เราดูเด็กไปเลยอ่ะ ขอบคุณพ่อใหญ่นะคะ
ก็เป็นผู้หญิงกระดูกใหญ่หรือเปล่า
ไม่ใช่นางตัวใหญ่นะเป็นกระเทยตัวใหญ่มากนะ
มีใครสวยในสายตาแม่บ้างไหมอ่ะ
กระเทยหรือผู้หญิงครับ
อืม กระเทย
กระเทยเหรอก็เห็น
กระเทยสำหรับแม่คือ number one คือใครกระเทยในดวงใจแม่
แต่ก็เห็น กระเทยเหรอ เห็นนาราเนี่ยนาราน่ารัก
อ่า
นาราน่ารักแล้วก็
ถ้านารากับสตางค์มายืนคู่กัน
ไม่ต้องให้ยืนคู่กันค่ะคนละอย่าง
ถ้านารากับแพรวายืนคู่กัน
แปลว่าคือใครอ่ะ
แพรวาก็คือคนที่ชอบจะไปคอมเมนต์ช่องแม่แต่ก่อนไง แพรวาไง
อีซิลิโคนน่ะเหรอ
<laughs> เอ้าทุกคนก็ซิลิโคนหมดนะกระเทยก็ต้องซิลิโคนหมดไหม ฮะใครจะเอาเนื้อแท้มาล่ะ
แต่มันเกินไปนั่นน่ะ
แต่แพรวาเขาสวยนะโปรไฟล์เขาสวยมากนะ
แต่ไม่กล้าไลฟ์สดเห็นไหม
<laughs>
คุณสอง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 นะ คุณสอง แต่มันใจดีนะแพรวา นางใจดีนะ
เฮ้ยแรงมาก
แพรวาใจดี
คำด่าแบบไม่ด่านะสวยแต่ไม่กล้าไลฟ์สด
เราก็ย้วยมันไลฟ์สดนะฮะมันก็ได้มีนู่นนี่นั่นไง แต่มันน่ารักไอ้แพรวา
อ๋อสวยสวยแต่ไม่กล้าไลฟ์สด
เป็นดูมัน
อ่ะพี่เจมส์โพสต์อะไรปะเดี๋ยวไปดูก่อนนะพี่เจมส์โพสต์อะไร
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะลูกสาวขอบคุณนะ
แม่คิดว่าพี่เจมส์ดูดีไหมในสายตาแม่หล่อไหม
เจมาเหรอ
อืม
มันดูเป็นผู้ใหญ่อะมันเป็นคนฉลาด
เออไม่กล้า
มันก็ช่วยแม่
ไม่กล้าคอมเมนต์
จริงๆแล้วพูดตรงๆเขาก็มีบุญคุณช่วยทำบ้านไง
เออเออไม่กล้าไม่กล้านะ
แล้วก็แบบ
เออ
เออก็พูดเรื่องจริงไม่โกหกหรอก
เออ กับคนอื่นนี่แหมพูดแบบไม่ระวังคำเลยนะเออ
ไม่ใช่ไประวังทางเขาพูดเรื่องจริงเท่านั้นแหละเขามีบุญคุณ อีฝอยก็มีบุญคุณแต่มันชอบเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้ไง นี่ก็จับมันลงนรกไปสองช่องแล้ว
เดี๋ยว repost กันตลกอืม ศึก PK เจ้าหนี้ตามหน้าไหล
ไม่เป็นไรก็คุยกันหลังบ้านก็คุยเป็นเพื่อนกัน
อ่า อ่าอ่าเออ
เราก็ต้องใช้ก็สิ เราก็คุยก็ได้
โอ้ฉันเจ็บท้องไปหมดเลยเธอฉันไม่ได้เจ็บท้องอย่างนี้นานแล้วนะ อะไรลูกโอ้มามามาแม่มา อืม
โอ้ยเงินเข้า300
เนี่ยอย่างนี้ทุกวันเนาะ
ใช่100 400แล้ว
บางทีก็มี1 บาทอะไรเงี้ยเนาะ
จะเหลือเลย
อืม
ไม่บรรลุใช่ไหม
ไม่บรรลุค่ะ
เราต้องออกจากการกับเราเราอย่าไปรอ เราแข่งขันใหม่
เราดูแบบเป็นการแบบดูจริงจังไปไหม PK เหมือนเราต้องการหาเงินใช่ไหมคะ
การเล่นพี่เคไม่เห็นเรื่องคนอื่นมันไม่ขี้เคขอหน่อยส่งหน่อยส่งหน่อยคนส่งมันไม่เห็นเลยช่องอื่นนะดู
สำหรับเราเนี่ย สำหรับเราเนี่ยจุดประสงค์การ PK คืออะไรคะคุณแม่จ้อสำหรับแม่จ้อเนี่ย
ไม่มีจุดประสงค์รับได้เงินไง เพอพี่แพรรี่ได้เป็นหมื่นเนี่ย
แม่เคยคิดอยากทำอะไรไหมเอาสักอย่างหนึ่งแบบที่แม่ไม่ต้องมาไลฟ์สดเคยไหมเคยมีแว็บหนึ่งไหม
อยากทำอะไรเหรอ ไม่เคยอ่ะ
เคยไปสมัครไหมแบบมันอยู่เนี่ยที่พักนานๆสมัครเป็นแม่บ้านไปเลยอย่างเงี้ย
หัวแมวแล้วค่ะตบไปยังได้ตังค์แล้วค่ะ
สมัครเป็นแม่บ้านไปเลยลองติดต่อเขาไหมเผื่อเขารับนะเพราะว่าแม่อยู่หลายวัน
ไม่เอา ไม่เอาค่ะไปทะเลก็ได้เป็นพันสองพันแล้วค่ะ
อืม เหลือบ้างไหมเหลือบ้างไหม
จะเหลือเลย ลูกอีก4 คนนะทุกวันเนี่ยเลี้ยงมันน่ะ
จุดประสงค์คืออะไรคะเลี้ยงเด็กไว้เยอะ
ไม่ใช่ก็คือแบบเราสงสารมันไงเราเห็นมันไม่มีกินไง
ๆเราหวังผลไหมเผื่อเด็กโตเผื่ออะไรเงี้ยในใจ
ตรงกาเนาะเด็ก6 ขวบ8 ขวบเนี่ยเราจะเหลือไหมน่ะชีวิตน่ะ
อ่ะอีก 10 ปีมันก็โตปะล่ะ
มันฉันกล้าเนาะ
ลึกๆหวังไหมลึก
โอ้โหนั่นเลี้ยงที่โรงเรียนเราก็ต้องหวังมันหมดใช่ไหม50 คนเนี่ย100 คนเนี่ยเราต้องหวังพวกมันใช่ไหม ฮะ แล้วออกจากบ้านแล้วมันตามเลยนะไปดักหน้าบ้านนะเต็มหมดมอไซค์อ่ะ ลูกสาว140 ดอกสาวโดนัทส่งโดนัทลูกสาวใครมีโดนัทส่งหน่อยค่ะ โดนัทโดนัทโดนัทลูกสาวโดนัทโดนัทโดนัทต้องส่งโดนัทลูกสาว โดนัท5 อันโดนัท5 อันนะคะขอบคุณค่ะโดนัทลูกสาวต้องส่งโดนัท ใครมีส่งให้แม่หน่อยนะคะโดนัทต้องส่งโดนัท นะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
แม่ไม่กลัวว่าเด็กมันโตแล้วมันจะรู้เหรอ
ปล่อยมันเถอะเรามีปล่อยมันไม่ได้ไหมมันรู้ไป โมฟังแฟนรี่เขาลืมให้ของขวัญเลย เมานะ
ไม่กลัวว่าเด็กมันโตขึ้นแล้วมันจะรู้ว่าแม่อะไรกับมันเงี้ยมันกลัวไหม
ก็แล้วแต่ชีวิตมันนะ มันไม่ทันแล้วลูกสาว ไม่ทัน ไม่ก็
อืม
ไม่มันรู้ลูกสาวไงขอบคุณนะคะไม่ทัน
ไหนจะเจ้านี้ไหนจะเด็กๆเออชีวิตคุณแม่
หนูเจ้านี่มันเหลืออีกไม่มากแล้ว
เท่าไหร่ไม่มากของแม่เนี่ย
ก็แสนสองแสนเอง
<laughs> เอานี่คือไม่มากสำหรับแม่เนาะสำหรับคนชื่อเจ๊จ้อคือ
โอ้ย
ชิว
ปีนึงจะ มีรายได้3-4 ล้าน
ๆ3-4 ล้านเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหกูขายปลายังไม่ได้เลยมึง3-4 ล้านน่ะ อืม <laughs> มีคนบอกว่าสงสารซันตาคลอสที่หู คงเป็นลมแน่
เราใช้ชีวิตวันต่อวันให้มีความสุข
อืม คุณแม่โกหก
ก็เราก็แบ่งปันไปไง
อืม เอามาจากไหนก่อน3-4 ล้านเนี่ยเอาความมั่นมาจากไหน
ไม่ใช่เราก็ตรวจสอบบัญชีธนาคารได้จะก็ดูหมดแหละ
อ่า กลัวไหมกลัวสรรพากรไหม
ให้มันไปตรวจสอบแล้วติดคุกประหารชีวิตเคยไปยืนมาแล้วแค่สมกรจะกลัวอะไรล่ะ
อ่าก็คือพอไม่ตรวจสอบแต่เงินคือไม่มีให้แล้วคือหมดแล้วเนาะ
นี้
อืมไม่มีแล้ว ในชีวิตแม่สมบัติที่มีค่าที่สุดคืออะไรคะ
ลมหายใจเราไง
อ๋อ นี่คือบรรลุแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ เราไม่มีลมหายใจสิ มันจะมีชีวิตไหมล่ะ
เออ ตอบดีตอบดีถ้าเป็นนางงามนี่คือมงลงนะเอาดีๆ อืม ถ้าเป็นนางงามนี่นะถ้าดิฉันเป็นกรรมการนั่งกรรมการเจ๊จ้อขึ้นประกวด อ่ะสิ่งที่เธอคิดว่า <laughs> มีค่ามากที่สุดคืออะไรโอ้แล้วตอบแบบว่าลมหายใจค่ะคือสิ่งที่มีค่าที่สุด เออกูให้10นะอ่ะ จริงถ้านั่งกรรมการเอาไป10
ก็มันเป็นเรื่องจริง
แต่ช่องอื่นอาจจะสวยอาจจะ0 beauty อาจจะ0 body 0แต่คำตอบคำถามให้10
เราไม่มีความสวยอยู่แล้ว
ช่องอื่นอาจจะให้0แต่ว่ามาช่องสุดท้ายอ่ะ ตอบคำถามให้10
เราก็พูดเรื่องจริงอ่ะก็ลมหายใจเนี่ยมันสำคัญที่สุดแล้วเรามีชีวิตไง
0 0 0 0 0 10
ใช่ปะล่ะ เรามีชีวิตเรามีสิทธิ์คิดเรามีสิทธิ์ทำเราก็อยู่ลมหายใจเรามีความสุขนะลมหายใจเนี่ย
อืม อืม
ถ้าเราอยู่กับตัวเองอยู่กับลมหายใจเหมือนพุทธเจ้าท่านสอนไง กำหนดลมหายใจไม่เข้าออกเข้าออกกันน่ะ แพรรี่ก็ไปเรียน9แล้ว
แต่วันนี้สบายใจแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวลงไลน์น่าจะได้ยอดคิดว่าจะได้ยอดสักเท่าไหร่คะในการคืนพี่สำลีในวันนี้
อีกสัก10ตาได้ไหม
เอาถ้าอีกสัก10ตาน่าจะพอได้เนาะ
ใช่
พอได้โอเค เขามีแต่ไมค์ปลดหนี้มึงอันนี้PK ปลดหนี้นะคะ อ่ะได้ค่ะอีก10ตานะคะให้คุณแม่ จอย
ส่งเลยลูกสาวส่งหน่อยส่งหน่อยเขาหน้าจอยก็แม่หน่อยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
ให้เขาติดต่อกลับแล้วส่งบชได้เลยนะ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะสาวขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ กดติดตามไม่ทันนะเอ็นดูครับเขาอุตส่าห์มาให้ของขวัญเรา ขอบคุณนะคะ คนละดอกสองดอกนะลูกสาวขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
มีคนบอกว่านั่นล่องน้ำหมากหรือหลุมหลบภัย
มึงจะคิดอะไรก็แล้วแต่มึงเลย ต้องส่งเขาเรียกส่งอะไรวะ โดนัทลูกสาวต้องส่งโดนัทต้องส่งโดนัท โดนัทลูกสาวคนละอันคนละอันลูกสาวโดนัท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 ใครมีโดนัทส่งให้แม่หน่อยนะคะ โดนัทโดนัทลูกสาวโดนัทต้องส่งโดนัทดอกกุหลาบไม่ทัน โดนัทค่ะโดนัท ใครมีหมวกก็ส่งให้คุณแม่หน่อยนะคะต้องโดนัทลูกสาว โดนัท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  ให้มันรู้อ่ะ
ยังหวังอยู่เนาะ270
หวังที่ต้องส่งโดนัทต้องส่งโดนัทค่ะโดนัทคนละอันคนละอันโดนัทนะ
เนี่ยแกรู้นะแก PK
โดนัทโดนัทโดนัทต้องส่งโดนัทโดนัทโดนัท
ฉ่ำแกรู้หมด
โดนัท โดนัทโดนัทต้องโดนัทลูกสาว หรือส่งหมวกก็ได้หมวกส่งหมวกก็ได้ลูกสาวไม่ทันละ นะขอบคุณนะคะไม่มีเป็นไรขอบคุณค่ะ
เราแยกยังไงฮะกับการที่คนส่งที่เราเรียกลูกสาวหรือลูกชาย
ก็เรียกลูกสาวหมดแหละ บางทีหนวดขาวเฟิร์มเลยเป็นสาวยิ่งกว่า
เรามีการแยกยังไงคะในการที่คนมาส่งของขวัญให้เราว่าคนนี้คือลูกสาวคนนี้คือลูกชาย
ปลาส่วนมากจะเป็นผู้หญิง
อ๋อ แล้วเราก็เรียกลูกสาว
ใช่ส่วนมาก
ลูกสาวนี่คือมีแยกไหมคือเฉพาะคนส่งใช่ไหมที่เราถึงจะเรียก
เขาเรียกหมดแหละ
แล้วถ้าสมมติว่าถามเยอะๆไม่ส่งอะไรให้ไม่อะไรอย่างเงี้ย
มันลงนรกค่ะ ไม่มี <laughs> ประโยชน์
เอาไม่ลูกสาวแล้วเหรอ
วันนั้นก็ลูกสาวเนี่ยเรียก เวล26มาลูกสาวส่งดอกกุหลาบ10 ดอกแล้วมากาดจับลงนรกเลยค่ะ ลงนรกเลยค่ะลูกสาว
อ่ะ คือส่งของขวัญก็ไม่มีสิทธิ์มากัดไม่ได้
ไม่ใช่โอกาสยิ่งกว่าอีก
อ่า
มาขอบคุณธีรชัยนะคะขอบคุณค่ะ
อืมก็คือสำหรับเราก็คือการส่งของขวัญไม่ได้แปลว่าจะกัดเรายังไงก็ได้ก็ไม่ได้
ไม่ใช่เราก็เอาไปทำอะไรเขาน่าจะรู้ว่าเราก็ไม่ได้เก็บตังค์เนาะเราให้หมูให้หมาให้เด็กกินหมดไง
อืม
มันเราใช้ชีวิตไม่เก็บตังค์อยู่แล้ว
อืม
เราแบ่งปันหมดแหละ
อืมอืม
บางทีให้มาแล้วมันล้ำเลิกเนี่ยเขาก็ด่าเอาดิ
ก็ไม่ได้ห้ามล้ำเลิก
เออให้แล้วให้เลยให้ลืมเพราะเราไม่ได้เก็บตังค์อยู่แล้ว
อืมอืม
แต่ส่วนมากเขาไม่ล้ำเลิกแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณที่ส่งโดนัทให้นะคะขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยจับคนลงหลุมไปเท่าไหร่ละ
โอ้ยเพิ่งได้16 เหรียญเองเนี่ย
16 เหรียญคืออะไร
ยังไม่ถึง20 เหรียญเลย
ทำไมรู้อ่ะเช็คแล้วเหรอ
<laughs> หันปั๊บมาเห็นแล้วลองเลื่อนเด็ก
เลื่อนยังไงอ่ะ
เราลองเลื่อนสิ ก็เลื่อนไปตั้งเนี้ย
อ๋อ
เราได้กี่เหรียญ
แม่จ้อได้เท่าไหร่
ได้16 เหรียญ
อู้ได้เยอะหนูยังไม่ได้เท่าไหร่เลยเนี่ย
ได้เท่าไหร่
ไม่เห็นได้เลย
ได้
ดูไม่เป็น
มีบอกอ่ะ ป่ามันจะมีแต้มสะสมนะแพรรี่ทุกวันจันทร์มันจะได้นะถ้าเรา PK บ่อยๆอ่ะ น้องแอลนะได้อาทิตย์ละเป็น8-9 พันนะ
อืม
มัน PK นะมันมีแต้มสะสม นะขอบคุณนะคะอันนี้ตาสองแล้วนะคะนับให้คุณแม่ด้วย เดี๋ยวทักถาม เมื่อขอบคุณค่ะคุณ18เรียกคนรวย กดติดตามกดติดตามนะ คนรวย
ตอนนี้ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยคือได้เงินคืนพี่สำลีเท่าไหร่ละคะประมาณ
โอ้เติมเหรียญมาแล้วโอเทพมาแล้วนะ
อืม
เทพมาแล้วนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ก็ได้ประมาณ500ตอนเนี้ย
โอ้โห เมื่อวานPKกับตัวเองหาเงินค่าห้อง
ได้หาเงินเข้าห้องPKตัวเอง
แล้วได้ไหม
ได้
อืม ไม่น่าเชื่อเลย
ทำได้หมดแหละบางทีเนี่ยไม่ใช่บางทีมันกดมาละหาเราแล้วมันมาด่าเราอีก นะขอบคุณนะคะฝากแล้วเทพมาแล้วนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ลูกสาวมาแล้ว
อ่ะส่งเลยส่งให้คุณแม่เลย
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เขาอัพเวลลูกสาววันนั้นไปอัพเวลต้องหมดไปต้อง14,000 ขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอคุณสาม ขอบคุณนะ โอ้มันมีด่าหมดแหละ เติมเหรียญมาจริงไหมอย่าหลอกลวงนะเอาหมด
เขามีหลอกด้วยเหรอ
มี
เติมเหรียญมาแต่ก็ไม่ส่งให้เงี้ยเหรอ
หมูเด้งหมูเด้งค่ะหมูเด้งสามตัวค่ะหมูเด้งสามตัวนะคะโอ้ยขอบคุณค่ะมาแล้วเนี่ย มาแล้ว หมูเด้งค่ะหมูเด้งลูกสาวหมูเด้งคนละตัวสองตัว ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะโอ้ยมาแล้วเติมจริงขอบคุณค่ะธีรชัยโอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนสู้เขานะ
รู้แล้ว เดี๋ยวรอก่อน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะฝากไว้แล้วก็แชร์เข้าหน้าจอหน่อยนะลูกสาวอีพวกก็ดูจังเลยหาแชร์บ้างสิดูอยู่นั่นเอง แชร์ด้วย ขอหน้าจอให้คุณแม่ด้วยลูกสาวแม่ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบแชร์ให้คุณแม่หน่อยลูกสาวเอ้ย ขอบคุณค่ะช่วยแชร์คุณแม่หน่อยลูกสาวไม่บอกก็ไม่พูดลูกสาวลูกสาวก็ต้องตื่นลูกสาวนะยอดวิวลูกสาวก็จะเพิ่มขึ้นด้วยถ้าลูกสาวแชร์ นะคุณสามคุณสามลูกสาวคนละดอกสองดอกขอหน้าจอให้คุณแม่หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะเนี่ยปังแล้วขอบคุณค่ะมาแล้วเทพมาแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณคนละดอกสองดอกลูกสาวคุณสาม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 ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะมาแล้วขอบมาแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวพาไปเที่ยวนะคะวันนี้จะมีผู้ชายมาค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะคนละดอกสองดอกลูกสาวส่งตอนนี้ลูกสาวคุณสามคุณสามขอบคุณค่ะลูกสาวขอบคุณค่ะคนละดอกสองดอกคนละดอกสองดอกลูกสาวคุณสาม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 ส่งเลยส่งเลยส่งอีกส่งเลยส่งเลยส่งอีกส่งอีกขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะคนละดอกลูกสาวคนละดอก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 ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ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 ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
พูดเพราะก็เป็นเนาะเราอ่ะจริงๆ
โอ้ยปกติชีวิตจริงฉันไม่ด่าคนนะ
<laughs> ก็เป็นคนพูดเพราะเป็นเนาะขอบคุณเป็นอะไรเป็นเนาะ
นะฉันก็มนุษย์เนาะเขาพูดดีเราก็ต้องพูดเพราะเขาสิ
แล้วก็ผู้บิดเหรอมีผู้บิดด้วยวันนี้ เครียดไหม
ไม่มี อย่าไปพูดคำว่าผู้บิด เราให้เขาเขาก็จะคืนให้เราไม่เอาเราแบ่งปันให้เขาไป
ลูกค้าที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้
เนาะเราจะไปคิดเยอะ
รบกวนติดต่อ กับด่วนค่ะ แจกตั๋วที่นั่งไปดูหนังก่อน แจกตั๋ว ลูกค้า10 ที่
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เข้าหน้าจอหน่อยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
เซ็นทั่วทิศมิตรทั่วไทย
อะไรวะเข้าใจ
มันบอกแม่ว่ามันบอกแม่เซ็นทั่วทิศมิตรทั่วไทยแรงมาก
มีโมป่ามึงมีโมเมนต์อย่างกูปะล่ะที่เซ็นก็ได้อ่ะ
เออมันบอกแม่เซ็นทั่วทิศเลยนะแล้วก็เป็นมิตรทั่วไทย
ก็ไม่รู้นะ
เออ
มึงก็ไม่ใช่มิจฉาชีพเหมือนแม่มึงนะคะ หรือเป็นขี้ข้าแบบแม่มึงค่ะ
มึงก็ มึงก็ช่างคิดเนาะมึงก็ช่างคิดเนาะเซ็นทั่วทิศมิตรทั่วไทย
ก็ไม่รู้นะเดินไปมันก็มีคนแต่ขอถ่ายรูป
เออเอาเต้เบอร์หนึ่งใครจะต้านเห็นไหมขนาดพีเคยังชนะเออ
ไม่รู้
นะเบอร์หนึ่งใครจะต้านฆ่าไม่ตายนะคะเออ ตำนาน
มันไม่ใช่ตรงนั้นหรอก คนเราแบบ คิดว่าฉันใจร้ายหรือเปล่าแล้วก็ถามแค่นี้แหละ
มีคนบอกว่าซานต้าต้องมาสู้กับลูกประคำที่คอสงสารมาก
ซานต้าคืออะไร
ที่หูไง
กดก่อนกดPK ก่อน มัวแต่หัวเราะเลย ยังกล้า กดก่อน
มันบอกว่าซานต้าต้องมาสู้กับลูกประคำที่คอ
อันนี้ก็ซื้อให้
อันนี้เราแขวนเป็นอะไรคะเครื่องรางเหรอหรือว่าอะไรของขลังไหมถือว่าเป็นของขลังไหมอันเนี้ย
มันก็ดีหมดเลย ไม่ใช่ก็ มันมีของขลังอะไรสักอย่างนะก็แขวนก็ใส่ไปนั่นแหละ กดยอมรับกดสิคุณมัวเมาอยู่นั่นเอง
เหมือนแบบพวกหลวงจีนไหมพวกตักมอพวกอะไรอย่างเงี้ยที่มันไปแบบห้อยใส่หูอะ
ป่ามันมีไฟด้วยนะ เห็นไหม หายไปไหนหมดเลย
เจ๊ฝอยซื้อให้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ตอนนี้ซื้อเองเหรอ
เยนัทก็ซื้อให้
อ๋อ
เหลือข้าวบางสะเลเหรอบางสะเลอยู่ที่ไหน
เออ
มาหน้าจอยคุณแม่หน่อยลูกสาวขอบคุณค่ะ
เออ
คูณสองสาวคูณสองคูณสองส่งคูณสองนะคะตอนเนี้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะส่งได้ดอกเดียวลูกสาวถ้าส่งหมูเด้งก็คือหมูเด้งเลย
ทางอินบ็อกซ์
ส่งทำไม่ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ไปหมด ครับอ๋อสัตหีบเหรอ